สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ครับ บ่าวครูบ้านทุ่ง แต่บ่ได้พาเลาะทุ่งครับมื้อนี้พามาเลาะเขื่อน นะครับเป็นเขื่อนบ้านดอนโจดเขตบ้านดอนโจดเนาะ เขื่อนแถวนี้เขาเป็น เขตบริเวณของเขื่อนสิรินธร ที่ ชาวบ้าน แต่พาหาอยู่หากินนะครับมื้อนี้สิ พาออกมาไล่มองมื้อนี้มาไล่มอง ลุงเพิ่นได้มองมานำ นะครับไปเบิ่งเพิ่นไล่มองกันสิได้จักโตสิมีลุ้นบ่ แม่นได้บ่ได้ก็บ่ต้องห่วงมื้อนี้ต้นน้ำเย็นๆจังกลับ นะครับวัวควายให้ได้เห็นอยู่นะครับ บาดเพิ่นควายเนาะภาษาอีสาน นะครับโอ้ควายหลายนะครับ แถวๆนี้ก็มีหญ้าตอนนี้กำลังยามมองนะครับ ก็น้ำเย็นดีแห้ง มาเด้อครับผู้ใดอยู่ไกลมันโตน้ำน้ำกัน
น้ำคืออันตรายหลาย
มีแต่ปากกา
ที่อยู่ต่อที่มันหอม ต่อ
ปลดง่ายคือกันนะ
มาดึงมาดึงกันนะ
<laughs> วิธีการปลดปลาง่ายแฮง
มาสูตร
ดึงปวด <laughs>
ชัวไปตั้งขางนะ บ่มบ่มอยู่
เต็มติ๊กเลย
ปากกาใน
พอแล้วแรง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกับเพียงเท่านี้แล้วครับ ได้ข้าวแรงแล้ว บ๊ายบาย